สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ เบียร์นะคะที่ปรึกษาการขายของ Ford Nivara สมุทรปราการนะคะ วันนี้เบียร์พามาชมรถนะคะ เป็นรุ่น XLT นะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้เราพามารีวิวรถกันไกลนะ ต่างจังหวัดเลยเนี่ย ดูรอบๆมีแต่ธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรถกันค่ะว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could.
ค่ะเริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ เบียร์ใส่เป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ สัญลักษณ์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เราตัดเป็นดำเงาให้กับลูกค้านะคะ ด้านบนจ้า ด้านบนก็จะมีเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปตัวนี้ก็จะเป็นทรงเตี้ยนะคะ ลูกค้าชอบแบบนี้เราก็จัดแบบนี้ให้กับลูกค้าค่ะ มาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ ตรงนี้เลย สวยงามมากนะคะ ด้านข้างต่อเลยจ้า ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นแบบไม่มีหมุดเนาะ ก็คือจะเรียบๆอย่างนี้เลย มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กคันนี้เป็นยางฮันคุกนะคะ แล้วก็ล้อแม็กสวยๆอย่างนี้ขอบ สิบหก เลยค่ะ อ่าสเปคยางก็อยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดห้า นะคะ อาร์ สิบหก ก็คือขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ ด้านข้างนะคะ เราก็จะมีเป็นชุดเบ้าให้กับลูกค้าครบนะคะ แล้วก็กันสาดราวหลังคานะคะ เป็นดำด้านหมดเลย สติกเกอร์นะคะ นี่สติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ ลูกค้าต้องการแบบนี้เราก็จัดให้กับลูกค้านะคะ roll bar ค่ะ roll bar เหล็กนะคะ แขนยาวๆอย่างนี้นะคะ ดูแข็งแรงและบึกบึนมากนะคะ เป็นของยี่ห้อ Outlander นะคะ คันนี้ อ่า สวยมาก แล้วก็มาด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะมีเป็นครอบไฟหน้าไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ เป็นดำด้านนะคะ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นกันชนหลังเหล็กนะคะ เป็นของยี่ห้อ Outlander นะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดง แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟถอยนะคะ แล้วก็อันนี้ห่วงลากจูงเรามีมาทั้งชุดอันนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สวยมากคันนี้ก็คือเท่เลย คันนี้เป็นรุ่น XLT นะคะ มันก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์ท้ายด้วยนะคะ เราก็ใส่มากับกันชนเหล็กด้านหลังให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะ มาพูดถึงโปรโมชั่นคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่น XLT นะคะ สี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ สีขาวคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หก สปีดเลย ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะ พร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ ใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จริงๆนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทจริงๆค่ะ หรือไม่ลูกค้าเลือกเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ จัดไปเลย หก ปีค่ะ ยังไงแล้วถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อที่ Sale เบียร์นะคะ เดี๋ยวเบียร์จะฝากเบอร์ไว้ด้านล่างให้กับลูกค้านะคะ สามารถติดต่อมาส่วนตัวได้เลย ยังไงวันนี้ฝากคลิปรีวิวรถไว้กับเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย